แม่กำลัง เคลียร์ในบ้านนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ในบ้านอะไรเสร็จ ก็จะพาเจ้าจอย ไป โรงพยาบาลนะคะ เพราะเมื่อวานนี้ได้คุยกับหมอไว้แล้ว ได้ส่งวิดีโอของจอยไปให้หมอดูหมอว่าน่าจะเป็นโรคเดิมที่เขาเคยเป็นนะคะ ก็คือมีน้ำในช่องท้อง หมอเขาก็แนะว่าให้รีบพาไปเนาะ เพราะว่าพอมันมีน้ำในช่องท้องมากอ่ะ มันจะไปเบียดกระบังลมเบียดอวัยวะส่วนอื่น ทำให้จอยเขาหายใจลำบาก แล้วก็ทรมาน แล้วก็กิน <coughs> กินไม่ได้อะค่ะ นะคะ ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น เออ แล้วก็ แม่ก็มีเรื่องดีๆมาแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบนะคะ เด็กหญิงตุ้งแกวดเขาจะมีบ้านหลังใหม่แล้วนะคะ ตุ้งเหลียดได้บ้านไปแล้วนะ แม่ก็ลืมแจ้งทุกทุกคน ตุ้งเหลียดได้บ้านก่อนแล้ว ก็เหลือตุ้งแกวด พอดีคนที่เขาจะรับตุ้งแกวดไปเลี้ยงเนี่ย ก็เป็นคนรู้จักกับแม่นี่แหละค่ะ ซึ่งเราสามารถไว้ใจได้ว่าเออน้องไปอยู่แล้ว น้องจะ มีความสุขเหมือนอยู่กับแม่ เขาเลี้ยงดีค่ะ ส่วนคนที่เลี้ยงตุ้งเหลียดเขาก็เลี้ยงดีเหมือนกันนะคะ ก็คือ เป็นคนสนิทชิดเชื้อนี่แหละค่ะ เขารับน้องไปดูแลนะ พอดีเขามาเห็นแล้วเขาบอกว่าเออน้องทรงสวย มันเป็นหมาพันธุ์เตี้ยไง แล้วมันดูแบบอยู่แบบสะอาดอะเนาะ เขาก็เลยขอแม่ก็โอเค เราก็ยินดีที่จะให้น้องไปอยู่กับเขา ส่วนคนนี้ไม่มีใครขอ <laughs> ก็อยู่กับแม่ต่อไป อันนี้มันมันทรงเตี้ยไง ทรงแบบเจ้าเตี้ยเลยอะ เพียงแต่ ไอ้ตุ้งแกวดนี่มันขนจะเกรียนกว่าไง แต่ก็ลักษณะเดียวกันอะลักษณะเตี้ยสั้น ก็ดีแล้วล่ะค่ะน้องแบบ มีได้มีบ้านกันไปเนาะ เพราะว่าแม่ก็ภาระเยอะเนาะ ทั้งในบ้านนอกบ้าน เมื่อน้องมีบ้านหลังใหม่ที่ <coughs> เขา รักแล้วก็เอ็นดูหมา เราก็โอเคอะค่ะ ส่วนจอยเนี่ยแม่สมมติว่าถ้ามันรักษาหายแล้วนะ แม่ก็คงไม่ให้ใครหรอกเพราะว่า จอยมันถ้าพูดง่ายๆในสามตัวเนี่ยจอยมันขี้โรคกว่าเพื่อนไง เรากลัวว่าถ้าเกิดไปอยู่แล้วเดี๋ยวมันไม่สบงไม่สบายอะไรแบบนี้ค่ะ เราดูแลเองดีกว่ามันจะอุ่นใจไง แม่ก็ขอความอนุเคราะห์ความเมตตาจาก ทุกท่านด้วยนะคะ เมตตาค่ารักษา เจ้าจ่อยด้วยนะคะ เพราะว่าจ่อยต้องแอดมิดนะคะ เพราะหมอบอกว่า ถ้าให้ยาขับน้ำแล้วไม่ดี เท่าที่ควรหมอก็จะ ต้องเจาะเอาน้ำออกนะคะ ก็ขอความเมตตาให้เจ้าจ่อยมันด้วยนะคะ อีกหนึ่งชีวิตในบ้านสิชลเนาะ แม่ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะ เรื่องความเจ็บป่วยเนี่ย เราก็ไม่ได้อยากให้มันเจ็บมันป่วยนะ เพราะว่าการที่จ่อยมันป่วยเนี่ย อ้อยต้องเดินทางไปหาดใหญ่ ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ค่าน้ำมันรถไปกลับเนี่ยเป็นพันละ อ่ะ เป็นพัน ค่าแอดมิดไอ้จ่อยนี่ห้าพัน อ่ะ นั่นเฉพาะค่าแอดมิด แล้วก็รู้ๆนะคะ โรงพยาบาลสัตว์เนาะ มัน เออ มันไม่ได้มี สามสิบ บาทเหมือนคนอะ แทนที่ว่า เออ วันนั้นน่ะ เราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็มีภาระมีหน้าที่เนาะ กับต้อง คือหมดไปเลยอะ วันหนึ่งอะ เดินทาง แล้วไปคอยหมอ ส่งมันเข้าตรวจนู่นนี่นั่น ตั้งไว้เลย ห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงนั้นอะ แม่สามารถทำนู่นทำนี่ได้อีกตั้งหลายอย่าง แต่ ความเจ็บป่วยนะคะ มันไม่ได้ทำยังไงเนาะ นอนน่าเห็นดูนี่ เมตตาจ่อยมันด้วยนะคะ ท่านผู้ใจบุญที่พอจะมีกำลังทรัพย์นะคะ ดูดออกความแตกต่าง